ยอดร้ายยอดรัก บทที่ 14เชื่อเถอะค่ะวิไลรักพี่สารจริงๆหญิงสาวรวบรวมความกล้าบอกรักเขาอีกครั้งหนึ่ง มานั่งนี่เถอะค่ะวิไลมีเรื่องจะบอกกสารเดินตามแรงรั้งของหล่อนไปที่โซฟาอย่างว่าง่าย เรื่องของเรื่องก็คือเขายังไม่หายจากอาการงุนงง รู้สึกคล้ายโดนหมัดชก จนสมองตื้อไปหมด คือวิไลขอให้พี่นินช่วย เพื่อพิสูจน์ว่าพี่สารยังรักวิไลอยู่หรือเปล่า และวิไลก็อยากรู้ว่าเด็กที่คุณขวัญพูดถึงเป็นลูกของพี่สารกับใครกันแน่ ก่อนวิไลบิดเบือนเรื่องราวจากความจริงเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เกิดความบาดหมางระหว่างจรณินและกสารขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้น จริงเหรอ วิไลไม่ได้ท้องกับหมอนั่นจริงๆใช่ไหม ถามอย่างตื่นเต้นก่อนจะคว้าร่างของหล่อนเข้ามากอดแน่น ขอบคุณสวรรค์ ไม่น่าเชื่อว่าคนเลวอย่างเขา จะได้รับการให้อภัย จริงสิคะ วิไลจะไปท้องได้ยังไงเราก็แค่อยากแกล้งพี่สารเล่นเท่านั้นแหละ อยากเจ้าชู้ดีนัก ทีนี้รู้หรือยังคะว่า เวลาที่วิไลเห็นพี่สารอยู่กับผู้หญิงคนอื่น วิไลรู้สึกยังไง เจ็บปวดแค่ไหน อุ๊ยกสารทาบริมฝีปากของคนขี้บ่นด้วยริมฝีปากของเขาเอง ดื่มด่ำนานจนพอใจจึงคลายอ้อมกอดออกนิดหนึ่ง อย่างนี้มันต้องลงโทษซะให้เข็ด เขาว่าพลางทำท่าจะทำโทษหล่อนด้วยวิธีเมื่อสักครู่นี้ หากถูกหญิงสาวยกมือขึ้นแตะริมฝีปากไว้เสียก่อน เขาจุมพิษนิ้วเรียวที่ปิดปากตนเองอยู่หนักๆก่อนจะเลื่อนมือไปกุมมือหล่อนไว้ ทีหลังวิไลอย่าทำแบบนี้กับพี่อีกนะ ค่ะไม่ทำแล้วค่ะ หญิงสาวรับคำอย่างว่าง่าย เรื่องเด็กน่ะ ขวัญเขาเข้าใจผิด เขาพูดอย่างเคยตัวก่อนจะแก้มาอย่างนึกได้ ว่าไม่ควรเลยที่จะพูดเหมือนปัดความผิดออกไปจากตัวแบบนั้น ไม่สิ พี่โกหกขวัญว่าวิไลกำลังมีลูกกับพี่เพื่อให้ขวัญช่วยกันนายจรณินออกจากวิไล ทำไมล่ะคะ คนฟังแซงทำเสียงประหลาดใจหล่อนคิดว่าเรื่องมันวุ่นวายน่าปวดหัวจึงตัดสินใจไม่เล่าว่าหล่อนเคยทราบเรื่องนี้จากจรณินแล้ว ก็พี่หึงวิไลนี่ มีอย่างที่ไหนโกรธพี่ก็แทนที่จะพูดกันดีๆแต่นี่เล่นไปควงไอ้หนุ่มนั่นพี่ก็ทนไม่ได้หรอก นั่นสิคะ และพี่สารใจวิไลทนได้ยังไง นั่นจะไปไหนเขาถามเสียงดุเมื่อหล่อนลุกขึ้นทำท่าจะเดินหนี เมื่อเขาเผลอคลายแขนออกจนกลายเป็นอบไว้เท่านั้น ไปเก็บของค่ะคือเย็นมากแล้ววิไลหิว ยังไม่ให้ไปมานั่งนี่ก่อน ไม่ได้กอดวิไลตั้งนานคิดถึงจะแย่ ไม้พี่ชื่นใจหน่อยเร็วกสารสั่งเสียงขรึมใบหน้าเรียบหากในตากลับเต้นระริกฉายประกายหวานหวาม แน่ ไม่แน่ล่ะมานั่งเร็วก่อนที่พี่จะเปลี่ยนใจทำอย่างอื่นแทน ก่อนวิไลเดินหน้ามุ่ยกลับมานั่งที่เดิมแต่กระนั้นความสุขในสีหน้าก็ยังเปล่งประกายออกมาให้เห็น วิไลแต่งงานกับพี่นะ เขาถามขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยจนหญิงสาวที่อยู่ในอ้อมแขนตามไม่ทัน ไม่นึกว่าวันนี้วันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผู้หญิงจะมาถึงรวดเร็วจนหล่อนตั้งตัวไม่ติด หญิงสาวเคยนึกถึงวันที่หล่อนจะถูกผู้ชายสักคนขอแต่งงานมานานแล้ว วาดฝันไว้ว่ามันคงจะแสนหวานและโรแมนติกไม่น้อย และแม้ตอนนี้บรรยากาศรอบตัวของหล่อนและกสารจะไม่หวานและโรแมนติกอย่างที่เคยเห็นในละคร แต่น้ำเสียงหวานหูของเขา แฝงไปด้วยความหนักแน่นยามเอ่ยปากนั้นก็เพียงพอแล้ว ที่จะทำให้หัวใจของหล่อนพองโตเปี่ยมไปด้วยความสุข หากคำที่เคยคิดว่าจะตอบชายหนุ่มในจินตนาการไม่ใช่คำที่หลุดออกปากมาในตอนนี้ คะ แต่งงานกับพี่เขาเน้นเสียงทุ้มหวานแววตาที่ส่งมาไม่ต่างกัน มันสื่อถึงความรู้สึกทั้งหมดที่เขามีอย่างชัดเจนที่สุด วิไลตามใจพี่สารค่ะ น่ารักจริง ชายหนุ่มแตะจุมพิษลงบนจมูกโด่งได้รูปของหล่อน ก่อนจะเลื่อนต่ำลงไปหาริมฝีปากคู่หวาน รู้สึกเป็นสุขอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ความสุขสมหวังลอยอยู่ในอากาศ แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อคนในอ้อมกอดเอ่ยว่า แต่งปีหน้าก็ดีเหมือนกันนะคะ ฮะ ปีหน้าเชียว ไม่ละไม่เด็ดขาด ขืนรอถึงปีหน้ามีหวังวิไลโดนคาบไปกินก่อนสิ เขาปฏิเสธขึงขัง แน่ว่าวิไลเป็นอาหารหมาเหรอคะเดี๋ยวเถอะไม่แต่งด้วยแล้วจะรู้สึก ก่อนวิไลรู้สึกว่ามีความสุขไม่แพ้กัน ในที่สุดช่วงเวลาแห่งการไม่เข้าใจกันก็สิ้นสุดลงสักที หล่อนยิ้มสดใสดุจผืนฟ้าหลังม่านฝน สดใสและเต็มไปด้วยความหวัง หน้าบานมาเชียวนะคะพี่สาร มีอะไรหรือเปล่าขวัญจิราถามพี่ชายล้อๆได้ยินเสียงฮัมเพลงสลับผิวปากมาแต่ไกล ถูกหวยมาหรอคะ นักเขียนสาวเดาเมื่อไม่ได้รับคำตอบจากคนเป็นพี่ เปล่าจ้ะ มันวิเศษกว่านั้นอีกนะคนพูดยิ้มสดใสผิดกับครั้งสุดท้ายที่เจอกัน ขวัญทานข้าวหรือยังนี่เย็นมากแล้วนะมัวแต่ทำงาน นานเท่าไหร่แล้วนะที่เขาไม่มีกระใจจะมาเยี่ยมหญิงสาวที่ก้มหน้าก้มตาทำงานอยู่ตรงหน้า3 อาทิตย์ หรือว่านานกว่านั้น ความทุกข์ใจในเรื่องของกรวิไลทำให้เขาไม่มีกระใจไปไหนนอกจากโหมทำงานหนัก ทั้งที่ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่นัก ยังเลยค่ะอีกเดี๋ยวคงไปทานพอดีขวัญทำข้าวผัดไว้เมื่อตอนเที่ยงนะคะยังเหลืออยู่เย็นนี้ก็เลยไม่ได้ทำกับข้าว หญิงสาววางมือจากงานเงยหน้าขึ้นเอียงคอมองพี่ชายอย่างสงสัย พี่สารล่ะคะทานอะไรมาหรือยัง เรียบร้อยแล้วจ้ะแวะมาบอกข่าวดีกับขวัญเท่านั้นแหละ เขาตอบทอดเสียงอ่อนโยน ข่าวดีอะไรคะ พี่จะแต่งงาน น้ำเสียงของเขายังแช่มชื่น คะ ขวัญได้ยินไม่ผิดหรอกพี่จะแต่งงานกับวิไลน่ะ ชายหนุ่มอธิบายทำท่าว่าเข้าใจอาการตกตะลึงของหล่อน แต่คุณวิไลเธอ จะเป็นไปได้อย่างไรกันในเมื่อกรวิไลกำลังจะมีลูกกับจรณิน วิไลบอกความจริงพี่แล้วกสารยิ้มอ่อนโยนให้น้องสาว ก่อนจะเริ่มถ่ายทอดเรื่องราวที่รับรู้มาให้หล่อนฟัง จริงเหรอคะ วูบหนึ่งที่เขาเห็นแววดีใจในดวงตาของหล่อน ทีนี้ขวัญก็รู้แล้วนะว่าวิไลกับจรณินไม่ได้มีอะไรกัน พี่ว่าขวัญน่าจะปรับความเข้าใจกับเขานะ ถึงเขาจะไม่มีอะไรกันเรื่องของเราก็ยังเป็นไปไม่ได้อยู่ดีละค่ะพี่สาร ตอบเสียงเครือในตาคู่สวยจับอยู่ที่คอมพิวเตอร์ ทำไมล่ะ มีอะไรที่พี่ไม่รู้ ขวัญรู้ใช่ไหมว่าขวัญยังมีพี่อยู่ตรงนี้ ทำไมหล่อนจะไม่รู้ว่ากสารเป็นห่วงหล่อน แต่เขาไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นระหว่างหล่อนและจรณินบ้าง และเขาไม่รู้ว่าจรณินโกรธหล่อนมากแค่ไหน ค่ะขวัญทราบ พูดเรื่องของพี่สารดีกว่าค่ะขวัญดีใจด้วย แล้วตกลงกันหรือยังคะว่าจะแต่งเมื่อไหร่ถามเสียงใสเพื่อไม่ให้อีกฝ่ายเป็นกังวล ยังไม่รู้นะแต่คงเร็วๆนี้แหละ ต้องไปหาฤกษ์อีกที พี่สารทราบหรือยังคะว่าพี่นัทย้ายจากโรงแรมมาอยู่หมู่บ้านจัดสรรซอยถัดไปนี่เอง รู้แล้วล่ะมันโทรไปบอกพี่เหมือนกันแต่ตอนนั้นไม่ค่อยได้ใส่ใจน่ะก็มัวแต่เศร้าอยู่นี่นา ว่าแต่ขวัญรู้ได้ไงฮึ วันก่อนขวัญเจอพี่นัทที่ร้านหนังสือนะคะ และขวัญรู้ไหมว่าหลังไหน ถามเรื่อยๆหลังจากที่ความทุกข์บดบังตาเขาผ่านพ้นไป เขาจึงรู้สึกว่าตนเองห่างหายจากน้องนุ่งและเพื่อนฝูงไปนานทั้งที่ความจริงแล้วก็แค่ไม่กี่อาทิตย์เท่านั้น หลังจากที่คุยเรื่องโน้นเรื่องนี้มาพักใหญ่กาสารก็เอ่ยขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยว่า ขวัญ พี่ยังยืนยันว่าอยากให้ขวัญคุยกับจรณินให้รู้เรื่อง พี่ไม่อยากให้ขวัญต้องมาทนทุกข์กับความเข้าใจผิดเหมือนพี่ ขวัญจิรานิ่งไปนานกว่าจะเอ่ยขึ้นแผ่วเบา ขวัญไม่รู้ว่าเรายังมีอะไรที่จะปรับความเข้าใจกันได้อีก เขาโกรธขวัญค่ะโกรธที่ขวัญไปหลอกเขา และเขาก็พยายามทำทุกวิถีทางให้ขวัญเจ็บ และเขาก็ทำสำเร็จ ขวัญเจ็บ เจ็บอย่างที่เขาต้องการ หรือบางที อาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ ประโยคสุดท้ายของหล่อนหายไปกับเสียงสะอื้น ชายหนุ่มจึงเดินไปทรุดตัวลงนั่งบนที่เท้าแขนของโซฟาเดี่ยวที่ขวัญจิรานั่งอยู่ แขนแข็งแรงโอบรอบพาดไปบนไหล่บอบบาง รั้งให้ศีรษะของน้องสาวอิงแผ่นอกกว้างของตนปากก็พึมพำไปว่า เพราะพี่แท้ๆที่หลอกให้ขวัญทำอย่างนั้น อย่าโทษตัวเองเลยค่ะพี่สาร ทุกคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง ขวัญคิดว่า สักวันเขาจะเลิกราไปเอง เขาคงไม่บ้าขนาดทิ้งกิจการทุกอย่างที่ภูเก็ตเพื่ออยู่แก้แค้นขวัญหรอกค่ะ แล้วระหว่างนี้ขวัญจะทำยังไง ขวัญก็จะอยู่ของขวัญอย่างนี้แหละค่ะ พี่จะช่วยพูดกับเขาให้เข้าใจ ชายหนุ่มผู้เป็นพี่อาสา ไม่ต้องนะคะพี่สาร อย่าไปพูดกับเขาเลย พูดมาพูดไปมันก็เหมือนแก้ตัว ปล่อยไว้อย่างนี้ละค่ะ แต่ถ้าขวัญต้องการนั้นอย่างนั้นพี่ก็จะไม่ยุ่ง ขอบคุณค่ะ หญิงสาวเงยหน้าขึ้นยิ้มบางๆ หากมันเป็นยิ้มที่เหนื่อยเต็มที แผ่ขนตาหนาเปียกชุ่ม หยาดน้ำตาเกาะพราวบนสองแก้มนวล